สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมอีกแล้วกับป่าแม่เมาะ FC นะครับวันนี้ก็จะพามาดูนะครับ เป็นเหรียญยืนนะครับ รางปืนนะครับหลวงปู่แหวนสุจินโน วัดดอยแม่ปังนะครับ ออกที่วัดเกาะนะครับ ปี 2517 นะครับโดยปลุกเสก3วาระนะครับ ก็ตั้งแต่ปี 2516 นะครับ ปลุกเสกถึง3วาระเลยนะครับเป็นพิธีใหญ่นะครับอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เป็น รุ่นหนึ่งในเบญจนะครับเหรียญจุดกระสุนของหลวงปู่นะครับก็ ใครยังไม่มีนะครับก็สามารถมาเช่าบูชาได้นะครับที่เพจป่าแม่เมาะ FC นะครับหรือ line Chayut11 หรือว่าจะเป็น Facebook นะครับ Chayut Kamnanta ได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูเหรียญกันนะครับ เหรียญนะครับก็จะเป็นเหรียญยืนเต็มองค์นะครับของหลวงปู่แหวนนะครับ มีการแกะได้อย่างสวยงามนะครับเดี๋ยวลงกล้องให้ดูนะครับ อันนี้เป็นด้านหน้านะครับ นี่นะครับ เปลี่ยนเป็นหน้าของหลวงปู่แหวนครับสวยงามครับก็ ยืนเต็มองค์นะครับ รายละเอียดชัดเจนนะครับ นิ้วเท้าเห็นชัดนะครับ พอดีถ่ายตอนคืนนะครับแสงไม่ค่อยมีนะครับก็ขออภัยด้วย นี่นะครับส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นรายละเอียดนะครับนี่ มีคาถานะครับพุทโธอรหังธัมโมอรหังสังโฆอรหังครับ อรหังเป็นคาถานะครับของหลวงปู่แหวนนะครับ หลวงปู่แหวนสุจินโนวัดดอยแม่ปางอายุ84 ปีนะครับ นี่ปี 2517 นะครับแล้วก็ เหรียญยารางปืนนะครับก็จะมีต่อโค้ดและไม่ต่อโค้ดนะครับก็จะสังเกต ได้ตรงมุมขวาล่างนะครับ นี่ครับมุมขวาล่างตรงนี้นะครับ นี่อันนี้เป็นเหรียญต่อโค้ดนะครับ นี่ครับก็เหรียญต่อโค้ดก็จะรับความนิยมมากกว่านะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับเช่าบูชานะครับมีราคาตั้งแต่400จนถึง600 บาทนะครับ ก็ ไม่แพงนะครับเหรียญนี้ไม่แพงนะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับสวยๆนะครับก็600นะครับ โอเคครับวันนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ